สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอย อัยดาทนไม่ไหวออกโรงป้องสามีกันต์ กันตถาวรหลังเจอทัวร์ลงหนักกลางรายการ 10 fight 10 พลอย อัยดาภรรยาของกันต์ กันตถาวรออกมาโพสต์ยาวหลังสามีโดนถล่มกรณีคนไม่พอใจการทำหน้าที่พิธีกรในรายการ 10 fight 10 ล่าสุดเครียดหนักว่ายอมรับเลยนะคะว่าคิดนานมากๆว่าจะโพสต์ดีไหมถ้าออกมาโพสต์ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่อยากจะบอกทุกคนว่าในฐานะคนที่เป็นภรรยาเห็นสามีเครียดก็อดเครียดไม่ได้เลยทั้งๆที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่ควรเครียดในตอนนี้เดี๋ยวลูกเครียดตามไปด้วยครั้งนี้พลอยขออนุญาตพูดช่วงนี้ยอมรับว่ากันมีเรื่องให้เครียดหลายเรื่องทั้งปัญหาส่วนตัวเรื่องสุขภาพแต่เขายังพยายามทำงานให้เป็นปกติจริงๆเขาต้องเตรียมตัวผ่าตัดแล้วแต่แค่ยังหาคิววันที่ผ่าและนอนพักฟื้นยังไม่ได้จึงทำได้แค่กินยาแก้ปวดไปก่อนแต่ทั้งหมดนี้คงไม่ได้เอาเรื่องสุขภาพมาเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะและไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวอะไรค่ะเหตุจากรายการ 10 fight 10 เมื่อคืนวานนี้ถ้ามองกันที่เจตนาจริงๆนะคะกันเองไม่ได้มีเจตนาในทางคิดร้ายใดๆกับใครเลยจริงๆเพราะทุกคนก็คือน้องที่รักและรู้จักกันทั้งนั้นซึ่งหลังจากจบรายการกันก็พูดคุยกับน้องๆปกติส่วนเรื่องคำพูดบางคำที่คนดูอาจจะมองว่าใช้คำไม่เหมาะสมหรือแซวถึงแม้ว่าจะสนิทแค่ไหนอันนี้ถือเป็นบทเรียนที่กันต้องระวังมากขึ้นรวมถึงรับฟังทุกคำติชมเอาไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมากันจะกลับมาดูเทปการทำงานและดูข้อผิดพลาดเสมอค่ะในส่วนของการเป็นพิธีกรรายการสดต้องใช้สมาธิและความคิดหลายส่วนมากๆคิวกล้องคิวการ์ดคิวรายการคิวแขกคิวนักชกและเนื่องด้วยมีเวลาเป็นตัวกำหนดที่สำคัญมากๆเชื่อว่าการตั้งใจและเต็มที่ในทุกๆการทำงานที่ได้รับมอบหมายและเขาเป็นแบบนั้นเสมอมาขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ